ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอยู่หลายพื้นที่หลายรัฐด้วยกันนะครับวันที่ 29 เดือนธันวาคมปี 2021 นะครับเมื่อวานนี้มีการปะทะกันเกิดขึ้นทหารโกก้างหรือ MNDAA กับทหารมินอองไลน์นะครับที่พยายามเสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่เมืองโกนะครับผ่านไปยังเมืองโมปิ้งนะครับมีทหารประมาณ100นายนะครับมีรถขบวนประมาณ10คันนะครับเข้าไปยังเมืองมูปิ้งนะครับเพื่อจะผ่านไปยังเมืองโกนะครับแต่ทหารโกก้างหรือ MNDAA ก็ได้สั่งปิดถนนหลายเส้นทางนะครับเอาก้อนหินต้นไม้นะครับมากั้นถนนไว้ปิดหลายเส้นทางด้วยกันเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารมินอองไลน์เสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับเมื่อ2อาทิตย์ที่ผ่านมาทหารมินอองไลน์ได้ใช้เครื่องบินเข้าโจมตีนะครับทำให้ทหารโกก้างหรือประชาชนชาวโกก้างเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับแต่มาวันนี้ทหารมินอองไลน์แอบเสริมกองกำลังเข้าไปรถประมาณ10กว่าคันนะครับเข้าไปในพื้นที่เมืองโกก็ทำให้ทหารโกก้างนะครับดักซุ่มโจมตีทหารมินอองไลน์บาดเจ็บเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับใกล้ๆกับเมืองหมูปิ้งนะครับพี่น้องแต่ทหารโกก้างก็ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเช่นกันนะครับแต่ยังไม่ทราบจำนวนว่ากี่คนด้วยกันนะครับหลังจากนั้นในช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับทหารโกก้างหรือ MNDAA ก็ไปลาดตระเวนตามพื้นที่ตามเส้นทางต่างๆนะครับแล้วไปเจอใส่ทหารมินอองไลน์มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับทหารมินอองไลน์เสียชีวิตทันที5นายนะครับที่เหลือก็หนีไปได้นะครับแต่ทหารโกก้างไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับในช่วงเวลา 6 โมงเย็นไปลาดตระเวนแล้วไปเจอใส่กันตามป่าตามเขานะครับตอนนี้ทหารมินอองไลน์ก็ถอนกองกำลังออกจากพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าเดินหน้าต่อไปไม่ได้นะครับทหารโกก้างเฝ้าทุกเส้นทางนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารมินอองไลน์เข้าไปในพื้นที่นะครับที่ผ่านมาทหารมินอองไลน์ใช้ปืนใหญ่นะครับยิงเข้าถล่มหมู่บ้านต่างๆนะครับทำให้พี่น้องชาวโกก้างได้รับบาดเจ็บล้มตายกันไปเยอะนะครับ แต่เมื่อวานนี้ก็มีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าทหารมินอองไลน์เสียชีวิตไปกี่นายนะครับในช่วงเวลาบ่าย 3 โมงของเมื่อวานนี้เองนะครับก็มีการปะทะกันอย่างหนักนะครับในพื้นที่เมืองโกกับทหารโกก้างนะครับ เราไปต่อกันอีกประเด็นครับพี่น้องในพื้นที่ KNU ใกล้ๆกับเมืองเมียวดีก็ยังมีประเด็นร้อนอยู่นะครับพี่น้องเมื่อวานนี้ทหาร KNU ได้ออกมาเตือนพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับที่ขับรถไปมาเวลาเจอทหารกะเหรี่ยงก็ให้เอากระจกลงนะครับเพื่อป้องกันทหารเมียงลายปลอมตัวเป็นพี่น้องชาวบ้านเข้ามาในพื้นที่นะครับก็ให้พี่น้องชาวกะเหรี่ยงเวลาขับรถขับลาให้เอากระจกลงนะครับเวลาผ่านด่านตรวจของทหาร KNU นะครับในพื้นที่เมืองกอกะเละ มีการประกาศข่าวออกมานะครับเมื่อวานนี้ก็ข่าวล่าสุดนะครับทหาร KNU ได้ออกมาบอกกับพี่น้องประชาชนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ที่ผ่านมาทหารมินออนไลน์ปลอมตัวเป็นพี่น้องชาวบ้านนะครับเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับร่วมกับชาวกะเหรี่ยงเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับเวลาเข้าเข้าออกออกแต่ส่วนมากทหารมินออนไลน์จะแต่งตัวเป็นพี่น้องชาวบ้านนะครับเอาอาวุธปืนใส่รถเข้ามาในพื้นที่มาจับกุมพี่น้องชาวบ้านเอาไฟจุดเผาทำร้ายทหารต่างๆนะครับมีอยู่บ่อยครั้งนะครับในพื้นที่เมืองกอกาเล่หรือเมืองเมียวดีทหาร KNU ต้องออกมาประกาศเตือนพี่น้องชาวบ้านนะครับเวลาขับรถขับลาให้เอากระจกลงนะครับในพื้นที่ต่างๆก็ยังเข้มงวดอยู่นะครับตอนนี้ทหารมินออนไลน์ไม่ได้ใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีนะครับตั้งแต่วันที่ 18 ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีเครื่องบินผ่านมานะครับ แต่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ฝั่งไทยประมาณ 5,000 กว่าคนนะครับกลับบ้านเป็นบางส่วนนะครับก็กลับบ้านประมาณ 1,000 กว่าคนก็มีทหารไทยนะครับไปส่งกลับบ้านยังไม่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นตามแนวชายแดนนะครับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงกลับบ้านไปนะครับบางส่วนก็อยู่ฝั่งแม่น้ำเมยนะครับก็ยังเฝ้าดูสถานการณ์กับทหารมินออนไลน์อยู่นะครับในพื้นที่ต่างๆก็ยังเข้มงวดอยู่นะครับ เราไปต่อกันอีกประเด็นครับพี่น้องกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF นะครับได้ออกมาประกาศบนสื่อออนไลน์ว่าให้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในเมืองต่างๆระมัดระวังกันด้วยนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีสงครามใหญ่เกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายเส้นทางนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF นะครับหลายสิบกลุ่มด้วยกันนะครับมารวมตัวกัน เพื่อจะต่อสู้กับทหารมินออนไลน์นะครับช่วงนี้ก็เริ่มจะเข้าไปในเมืองเป็นบางส่วนนะครับแต่เมื่อเช้านี้มีการวางระเบิดเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่เมืองย่างกุ้ง หน้าสำนักงานสรรพากรของทหารมินออนไลน์นะครับมีพนักงานหรือตำรวจทหารมินออนไลน์ได้รับบาดเจ็บที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็มีกลุ่มไม่ทราบฝ่ายเหมือนกันเข้ามาวางระเบิดในพื้นที่ ทำให้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆบริเวณก็แตกตื่นกันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเสียงระเบิดดังสนั่นนะครับในพื้นที่ใจกลางเมืองย่างกุ้งมีอยู่หลายพื้นที่นะครับวันนี้วันเดียวระเบิด2ครั้งด้วยกันนะครับแต่พวกตำรวจหรือทหารมินออนไลน์ได้รับบาดเจ็บไปหลายนายเช่นกันนะครับ แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นกลุ่มไหนนะครับเข้าไปวางระเบิดตามป้อมตำรวจตามป้อมต่างๆนะครับที่มีตำรวจมินออนไลน์อยู่ในพื้นที่นะครับ ก็มีหลายเส้นทางนะครับที่กลุ่มน้องๆเยาวชนออกมาบอกกับพี่น้องประชาชนนะครับ เวลาไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปนะครับช่วงนี้ก็อาจจะเป็นสงครามใหญ่เกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับ มีข่าวออกมาเมื่อเช้านี้นะครับ ทหารมินอ่องหล่ายอาจจะใช้เครื่องบินเข้าโจมตีรัฐกะยานะครับ แต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF หรือ KNDF นะครับ เฝ้าระวังเพื่อป้องกันเครื่องบินทหารมินอ่องหล่ายนะครับ จะเข้ามาถล่ม มีพี่น้องชาวบ้านนะครับ อพยพกันหนีซะก่อนนะครับ ก่อนที่ทหารมินอ่องหล่ายจะมาใช้เครื่องบินเข้าถล่มนะครับ ก็พี่น้องชาวบ้านก็ขุดหลุมขุดอะไรไว้นะครับ เพื่อป้องกันทหารมินอ่องหล่ายใช้เครื่องบินเข้าถล่มนะครับ ในพื้นที่ภาคสะกายก็ยังมีความร้อนแรงอยู่นะครับ กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF นะครับ อาจจะมีปืนยิงเครื่องบินนะครับ มีข่าวออกมาว่าพ่อค้าคนจีนนะครับ เอาปืนที่ยิงเครื่องบินนะครับ แมนแพ็ค เข้ามาอยู่สองกระบอก ทหารมินอ่องหล่ายกำลังตามล่าคนที่ขายอาวุธให้กับกลุ่มปกป้องประชาชนอยู่นะครับ ตอนนี้บนสื่อออนไลน์ก็แชร์กันไปจำนวนมากนะครับ ที่พ่อค้าคนจีนเอาปืนแมนแพ็คมาขายให้กับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF นะครับ คอยดูกันต่อไปนะครับ ว่ากลุ่มปกป้องประชาชนได้ปืนยิงเครื่องบินหรือไม่ได้นะครับ ยังไงก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။